ัมีดขับเนาะบาให้ไปสั่นนะทุกคนทุ่คนทางหลังเด้อเป็นเข่าสาั่นเะไปอีกนะนึงปลาตองก็จะพาไปอัน ไปจอดอยู่รุ่มพนนท์เนาะเออมาตัดหญ้าสวนกับพอดีขึ้นมาพี่ทีนี้เมียป้าตองกำลังตัดหญ้าสวนละ่ะถือว่าหน้านี้กับถือว่าบุเริ่มจะคาดฝนแล้วอันนี้เฮ็ดให้ต้นอันนี้เฮลโอ้โหต้นใหญ่ต้นใหญ่แก้วหมต้นใหญ่ เขาจะว่าต้นอันนี้เวลาไฟปลูกบกวเขาจะอไปทุบเพาะเนาะดำลงได้บอปอันี้ไปลุงเบิ้ง,งทุกคนจะดำอยู่ลงได้ดได้ได ไปได้หวาไปลงุง <c ười> <c ười> โอ้โหขึ้นกันเข้ามาบุษชักทางกูตีดำเป็กข้างนั้นตีดำดำมาพี่ไหมดำดำมาพี่ จะดำเมื่อยวันนี้มาเข่าอูมีน้ำกินปีนเข่าบูมีน้ำกิน,น,กนจะได้กินน้ำอยู่อันบอ่อบอ่อหินโอทางเดิมเขาเจ้าไปนี่เนาะลองพาทุกคนมาเบิ่งนี้เบิ่อนคนโอ่นางสมวิวก่อนทุกคน แล้วจะมีทางขึ้นไปนี่เฮ้จะทำกัเงี้ยเงี้ยเงีง้งง ตอนนี้ป้าตองกำลัายืนอยู่ที่มุมมุมสูอองเติดทุกคนดางนั้นพูดเนาะทุกคนจะเป็นจะเป็นหมู่บ้านเป็นทุ่งเพียงลงไปลุ่มเนาะป้าตอง,ตงกำลมายืนอยู่จุดนี้เป็นคล้ายคจุดชมวิวเล อันนี้บหูว่าต้นอย่างงามงามต้นไม้ประดับอยู่ถึงคุณก็มีเนาะมีมีหลายหลายส่คนมีต้นอันนี้เป็นต้นใ่บใบใ่ นี่ก็คือกันเนาะนี่ก็เป็นใบงามเป็นใบเลื่อมใบงามใบเรียบลมพัดเย็นแล้วทุกคนปานี้ลมพัดเย็นคับทุกคนจุดนี้ก็เป็นจุดจุดชมวิว เสียงแ,แว่นแว่นทุกคนะแฟนป้าตองกำลังตัดหญ้าตอนนี้